ไว้เลย ใช้ไม่ได้เลยนี่ ไม่ต้องมามองนะอยู่เฉยๆเลย ผีเข้าผีออก หืม ยังไม่ทำอะไรให้เลยนะ นิสัยไม่ดีนี่ ไม่ต้องมาทำหน้าปิ๊บปิ๊บ ตาน่ะ ทำไม ที่อยากจะทำอีกนะนิสัยอย่างนี้นะ จะไม่รักเลยนะ จะไม่ทำตามปิ๊บปิ๊บอีก ใครสั่งใครสอนฮะ ขอบเจ๊หวะ อืม
หล่อเฟี้ยว ผมคนเดียวหล่อจริงๆนะ